สวัสดีครับผมมานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ นี่อยู่ทางที่จะไป ไดโนเสาร์ภูเวียงนะครับ แล้วก็มาเจอนี่ครับ เบิกดินเบิกฟ้า at โนนทองนะครับ เป็นทุ่งปอเทืองนะครับ ปอเทืองนี่เป็น อ่านี่เขาทำเป็นซอยเดินเลยนะครับ เป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรเป็น พืชเศรษฐกิจนะครับบำรุงดินนะฮะ นี่ครับแล้วมันจะเป็นพืชตระกูลถั่วแล้วก็บำรุงดินบ้างนี่เขาทำเป็นซอยเข้ามาเดินนะ นี่ฮะมันจะเป็น นี่ครับมาเป็นฝักแล้ว นี่ครับเป็นฝักแล้วครับเนี่ย โหนี่เป็นฝักแล้วครับเนี่ยเป็นฝักแล้ว จากดอก สวย สวยมากครับ เนี่ยเหมือนกับเราเดินเข้ามาในทุ่งอะไรสีเหลืองเลยนะครับที่นี่เหลืองจัดจริงๆครับ ทางด้านนู้นจะไปอำเภอภูเวียงครับที่มีแหล่งดูไดโนเสาร์ นะครับ โอ้ระวังลื่น นี่ครับ เบิกดินเบิกฟ้าแอดโนนทองนะครับ นี่ก็ไปกินไก่ย่าง ตรงแถวแยก ภูเวียงเข้ามานะครับ โอ้โหเลี้ยวเป็นซอยเป็นซอยเข้าไป นี่ครับ สวยงามมากครับ ในทุ่ง ปอเทืองนะครับก็เรียกปอเทือง แล้วผมก็เพิ่งเคยเห็นลูกปอเทืองเนี่ยฮะ พบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube เจอบนเส้นทางปอเทือง ทางไปภูเวียงครับผม